9 พญาวานรแห่งรามเกียรติ์ พวกเขาคือวานรผู้กล้าจากตำนานศึกเทพ หนุมาน ลิงเผือกผู้ซื่อสัตย์ทหารเอกตัวแบก มีพลังไร้ขีดจำกัด สุครีพ ราชาวานรผู้มีบารมี นำกองทัพลิงเคียงข้างพระราม พาลี พี่ชายสุครีพ ร่างยักษ์ พละกำลังมหาศาล สถานพื้นปฐพี ชมพูพาน นักรบหนุ่มไฟแรง ผิวชมพูสด พลังดุดดันไม่แพ้ใคร นิลพัฒน์ผิวเข้ม คล่องแคล่วว่องไว เป็นนักสู้ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ องคต นักการทูต ผู้เฉลียวฉลาด เป็นมือขวาคู่ใจของพระราม นิลนนท์เพลิงร้อนแรง มีดาบเปลวไฟ สู้ด้วยพลังเดือดพล่าน ท้าวมหาชมพู ผู้นำวานรจากแดนชมพูทวีป ปกคลุมด้วยพลังแห่งเวทมนต์ ชามภูวราช วานรนักรบผู้แข็งแกร่ง พละกำลังมาก มีเสียงคำรามสะเทือนป่า ปกป้องพวกพ้อง คุณชอบวานรต้นไหนกันบ้าง ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลย